nutpinto channel
สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม The Joy of Creation Reborn ครับ มันอัปเดตเร็วจริงๆครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีตัวละครมาครบหมดแล้วทั้ง Freddy Bonnie Chica Foxy ผมได้อ่านคอมเมนต์มากมายเหลือเกินของเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ทำให้ได้ทราบถึงวิธีการเล่นกับเจ้า Foxy แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแก้มือกับมันแน่นอน รับรองว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ เอามันก่อนเลยป่ะ เอามันเลยเว้ย ไอ้ยะ ก่อนจะไปเจอ Chica ครับ ขอเคลียร์กับฟ็อกซี่นิดนึง ครั้งที่แล้วมีปัญหากันว่ะ เฮ้ย เรายังไม่เคลียร์กันเลยอ่ะเขาบอกว่า ให้เปิดไฟอัดตามันครับ ตอนที่มันตาสีขาว ตอนที่มันพยายามจะวิ่งเข้ามา มันกลัวแสงครับ ไหนวะ มาครับเดิน นี่นะ ไอ้กลวกมึง แล้วก็วิ่งครับ ใช้จังหวะนี้วิ่งหาของครับ ซึ่งของจะเป็นแสงใช่ไหม แสงอยู่ไหน มันจะเดินมาแล้วครับ ไอ้เหี้ย นี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีในการเล่นกับฟ็อกซี่นะครับ คุณอย่าไปเปิดไฟใส่มันตอนที่มันยังไม่ตาสีขาวเข้าใจไหม ให้มันขาวก่อนแล้วให้กดนะครับ มาแล้วครับ เอ้ยมาสิ มากูมา เอาหนึ่งชิ้น ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นครับ จังหวะนี้ต้องวิ่ง สองชิ้น นี่นะ เอาเว้ย อย่างนี้เรามีโอกาสแน่ครับ สามชิ้น คิดไม่ถึงว่ามันจะมาทางนั้น ริวมือสั่นกดไปโดนปุ่ม F เฮ้ย ผมว่ามีโอกาสครับ เอาเอาเอาอย่างนี้ได้อยู่ เพ่งเข้าไปในความมืด มอง เอานี่มึงมองไม่เห็นกูเหรอเนี่ย เอาจริงดิ ชิ้นที่หนึ่ง วิ่งนะ วิ่งหนีเร็ว หาชิ้นที่สอง มืดจริงๆ เอาอีกแล้วครับ เอาไงเข้าไหม นี่นะ ทางขอทาง มึงยืนขวางทางกูอะ เรารู้วิธีการแล้วครับ แต่แม่งตื่นเต้นว่ะ มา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  ชิ้นที่หนึ่งอยู่ไหนวะ นี่นะ แล้วก็วิ่งหนีครับ ของชิ้นที่หนึ่งอะ นี่ครับ ได้มาหนึ่งแล้ว โอ้ยมองไม่เห็นเลยมืดจัง เชี่ยตามหลังกูมาอีก นี่ครับ อัดใส่ครับเฮ้ย เอ้ยมาจากทางไหนเนี่ยก็อัดไฟฉายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ อัดใส่ครับ
โอ้ โอ้ ริวปวดตับ กับการกระทำแบบนี้ เอาจะเข้าไม่เข้าเอาไงว่ามา นี่นะ วิ่ง วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน ทางตันไหมเนี่ย ทางตันอีกแล้วอะ ขอไปหน่อยนะ ขอไปหน่อยนะ เฮ้ย เยส ดับไฟชิ้นแรก ไม่ใช่ว่ะ วันนี้ก็เดินตามจังเลยอะ คือมันยากตรงไหนรู้ป่ะ มันยากตรงที่ที่มันแคบแล้ววิ่งไปโดนแบบโดนของอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันจะ ชิ้นแรกอยู่ซ้ายมือเลยนี่ว่ะ อืม ขอหน่อยดิ ดับไฟครับได้มาหนึ่งครับ ได้สองครับ มาแน่ มาแล้ว หลบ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  สองชิ้น ตื่นตัวมาก สองชิ้นเอง ไปไหนหมดว่าของอ่ะ เหี้ย แม่งเอ้ยมีแต่เสียงไม่รู้มาทางไหน ตันอีกแล้วห้องนี้ตันอีกแล้ว ขอไปหน่อยดี อย่าขวางทางกันดิ หลบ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 เชี่ย มีกี่ชิ้นวะเนี่ย กดผิดโอ้ยเจอแค่สองชิ้นเองครับคือรู้วิธีเล่นแล้วแต่แต่ก็ยากนะ วิ่งมา ได้หนึ่งชิ้นแล้วครับ สบายดีหรือเปล่า นี่ผมเดินถอยหลังนะเนี่ย ใช้ skill สุดๆ อืม เนี่ย แล้วกูก็ติดอะไรอะเนี่ย ติดครับ เดินไม่ได้ครับ นี่คือบั๊กครับ โอเค ได้ละ พร้อมจะกด F ทุกเมื่อ อีอีห่าเอ้ย ทางตัน โอ้โอ้เหนื่อย นั่นคือฟ็อกซี่ครับ วิธีการเล่นของมันเล่นอย่างนี้ ใจสั่นไปหมดละ เรารู้วิธีเล่นแล้ว แต่เรายังเล่นไม่ผ่านนะครับ จะอ้วก เพิ่งกินข้าวมาแล้วแบบตะโกนบ่อยๆ ข้าวมันออกนะครับ อืม ต่อไปคือ Chica นะครับ เดี๋ยวคือผมจะบอกกันว่าช่วงเนี้ย ช่วงคลิปแรกๆ ผมจะ test ให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรอัปเดต มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง คงยังไม่ถึงขั้นแบบเล่นให้ผ่านหรืออะไรนะ ถ้าเอาจริงเมื่อไหร่แล้วก็ เดี๋ยวมันจะจบอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะหมายถึงชีวิตของผม ไปดู Chica บ้างนะครับว่า ลูกไก่ตัวนี้จะมีฤทธิ์เดชเท่าเพื่อนของมันหรือเปล่า เจอกันในป่านะครับ สมรภูมิที่ ทรมานตับอีกแน่ๆ ที่หนึ่งเลยทีเดียว ในป่าเดี๋ยวมาดูครับว่าเงื่อนไขของมันคืออะไรบ้างนะครับ ดูเหมือนจะมีเวลาให้ถึง โห สองร้อยเก้าสิบสาม วิคือ ห้า นาทีเลยนะครับ นี่คือของชิ้นแรกครับได้มาแล้ว แล้วมีของ สิบ ชิ้นว่ะ ชิบหายเยอะ เยอะโคตร น่าจะเปิดไฟไว้เลยนะครับ มองไม่เห็นเลย นั่นใช่ชิ้นที่สองปะใช่ปะมาจากไหนเนี่ย ชิ้นที่หนึ่ง เป็นภาพโปสเตอร์อะไรสักอย่างครับ ไม่กล้าเปิดไฟนะครับตอนนี้ ดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่ป่าอย่างเดียวอ่ะ โอ้ยชิก้าคือถ้าเปิดไฟแล้วมัน ชิก้าถ้าเปิดไฟไปส่องมันจะอยู่นิ่งครับ เหมือนเราห้ามหันหลังให้มันปะวะ ต้องลองดูอีกทีนึงครับ แต่เราตกใจนะ เพราะมันมาแต่เสียงไง เล่นยังไงวะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย มันยังมีบั๊กเรื่องการเดินชนวัตถุอยู่นะครับ มีแสงไฟ ลำไร ผมว่าป่านี้ต้องกว้างมากแน่เลยอะ มองไปรอบๆยังไม่เห็นตัวอะไรเหมือนจะมีรั้วนะครับมีอาณาเขตอยู่ เราต้องตื่นตัว นามีแสงครับ หาเอ้ย มืดชิบหาย กงชิก้าแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ วิ่งไปเรื่อยอ่ะ ขอสำรวจอาณาเขตรอบๆก่อนแล้วกันครับว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับ คือเราก็วิ่งชนรั้วนะ ผมกำลังวิ่งเลาะรั้วไปเรื่อยๆครับผมคิดว่าไอเทมไม่น่าจะอยู่ริมแล้วครับ น่าจะอยู่กลางๆเลยครับ เฮ้ย ชิ้นที่สอง เฮ้ยผมได้ยินเสียง เฮ้ย ยังไม่เข้าใจชิก้าว่ะแต่เหมือนครั้งแรกคือหันไปปุ๊บมันจะหยุด แต่ห้ามเปิดไฟหรือยังไงเนี่ยแหละแต่ผมชอบกราฟิกเกมนี้มากเลยนะครับสวยนะครับเนียนมากต้นมงต้นไม้นี่แบบ เหมือนจริงกว่าเกมอื่นนะดูดิสั่นดิ๊ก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 เลย ของชิ้นที่หนึ่ง โปสเตอร์หมาป่า เจอแล้วครับได้ยินเสียงแล้วครับ นั่นครับนั่นครับนั่นครับ อย่ามองมันนานเกินไปนั่นเองครับถ้ามองมันมันจะตาแดงขึ้นเรื่อยๆครับเข้าใจแล้วครับ โอเค ถ้างั้นก็แค่วิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วพอมันเข้าใกล้ก็แค่หันไปมองมันแต่อย่ามองมันนานครับ ผมคิดว่ายิ่งส่องไฟมันยิ่งตาแดงเร็วครับ แต่ถ้ากูไม่ส่องกูก็ไม่เห็นของไง มาแล้ว มีเสียงตืดตืดเนี่ยเสียงหุ่นยนต์น่ะ แม่งเอ้ยแล้วของ สิบชิ้นเลยเนี่ยยังไม่ไม่เห็นวี่แววเลยนะครับ หันไปมองมันครับมันได้หยุด นั่นไงรู้เทคนิคแล้วครับแต่ว่า ปัญหาตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องนั้นนะเรื่องนั้นปัญหาคือของครับ หาของไม่เจอครับ วิ่งอย่างเดียวอ่ะ ไอ้เฮ้ยแม่งเดินตามจริงด้วย เฮ้ยได้สองแล้ว ดูเหมือนจะติดอยู่ตามทางนะครับตามป้ายไฟอะไรอย่างนี้ หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันมาใกล้อ่ะ ไม่มีนี่มา เรามองไม่เห็นมันเลยครับแต่เรารู้ว่ามันมันตามเรามาครับเสียงมันมา นั่นไง สาม ตามเสาไฟเหรอ เฮียน่ากลัวว่ะวิ่งหันไปหันมาเนี่ยปวดหัวเนี่ย มองไม่เห็นมันอะ แต่รู้ว่ามันตามมาเรื่อยๆ ได้ไปสามชิ้นครับ มืดสัสๆ เฮ้ย สี่ชิ้น นี่มัน Slender Man ปะเนี่ย วิ่งไปเรื่อยๆ คืออย่าวิ่งไปหามันแล้วกันครับถ้าวิ่งหันหน้าหามันในความมืดมันจะตาแดงเมื่อวิ่งใส่เรานะครับ Keep running อีกร้อยวิ อยู่แถวๆเสาไฟอะไรอย่างนี้นะวะ มีไหม เฮ้ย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  ผมว่าเวลาจะหมดแล้วครับ นั่นไง ห้า นี่น่าจะเป็นเบสชิก้าของผมเลยนะครับ มันตามมาแล้วครับเห็นไฟมาแล้วครับ ยิ่งวิ่งยิ่งรู้สึกว่าแม่งลึกสัสๆป่าเฮียนี่ อ่าเอ้ยเชยรั้วอีกแล้วห้าสิบวิ ไม่มีทางที่ทำได้แน่ๆครับรอบนี้อีกตั้งห้าอันเนี่ย ก็ยังโชคดีที่มันมาแค่ตัวเดียวนะ ถ้ามันมามากกว่าหนึ่งตัวในนี้เนี่ย แสนสาหัสแน่นอน คือไม่อยาก เฮ้ยโดน เออชิก้าเนี่ยอันตรายตรงที่ว่าเราวิ่งอยู่ในความมืดแต่ถ้าเราวิ่งไปในความมืดแล้วไปทางมันอ่ะ มันจะตาแดงจนวิ่งเข้ามาใส่เรานะครับเพราะฉะนั้นคือจุดอันตรายของมันนะครับแต่ถ้าเทียบกับความ ความสยองขวัญแล้วผมให้ฟ็อกซี่มากกว่านะครับ การเล่นกับฟ็อกซี่นี่เป็นการเล่นที่ บั่นทอนพลังงานชีวิตได้อย่างดี ที่สุดเลยนะครับ ระแวงด้วยที่แคบด้วยเดินยากด้วยนะครับผมจะให้ฟ็อกซี่อีกครั้งหนึ่งให้โอกาสเขา ได้ฆ่าเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังคาใจผมว่าเราทำได้ผมแค่หาของไม่เจอแค่นี้เองเริ่มมาของชิ้นแรกอยู่ทางซ้ายคือของไม่น่าจะเปลี่ยนที่แน่ๆครับ นี่ไง ชิ้นแรกต้องอยู่ทางซ้าย อ้าวหาย หมายไฟล์ไว้ยังไงวะ มาครับ กูไม่ได้เปิดไฟให้มึงเห็นเลยเนี่ย มึงจะตาแดงทำไมเนี่ยฮึ เดินไปด้วยครับ นี่ไงล่ะ เปรี้ยง แต่ผมชอบมาเจอทางตันนี่คือปัญหาของผมเนี่ย มาวิ่งเข้ามาเปรี้ยง ชิ้นที่หนึ่ง โอเลเฮ เอลาโฮ ใช่กูเอง ชิ้นที่สอง เวลา มีน้อย ยอมใจแล้วทูลหัวรอบสุดท้ายนะครับถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านครับผมจะไม่ต่อล้อต่อเถียงอะไรกับมันแล้ว แล้วเราต้องวิ่งครับ มีคนบอกว่าเราต้องวิ่งพี่นัทจะมาเดินเล่นไม่ได้ครับพี่ไม่ผ่านครับ วิ่งแม่งรัวๆเลยลูก อย่าวิ่งไปชนมันแล้วกัน ทางไหนวะ เฮ้ยกูตกใจมึงวิ่งเนี่ย สอง สอง อุ้ยเฮียตก สองครับวิ่งไปครับ โอ้ยติดอีกแล้วว่ะติดอีกแล้ว ใกล้จัง ใกล้จังเลย พี่ฟ็อกซี่ พี่ครับเห็นของชิ้นที่สามไหมครับ อือ เฮ้ยสาม อีกเจ็ดวิพี่ ผมกำลังรีบครับ เฟลแล้วเฮ้ย ไม่ทัน ไม่ทันแล้วจะกลัวมึงทำไมล่ะ มา แล้วก็ยืนขวางประตู กูก็ไปไม่ได้อีก มันยากตรงที่ไม่รู้ว่าของอยู่ไหนเนี่ย เอาละครับและนั่นก็คือเวอร์ชันอัปเดตของ TJOC Reborn นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ มี Chica มี Foxy ทุกอย่างเข้ามาพร้อมหมดแล้วเหลือแค่คุณโหลดไปเล่นกันนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวคราวหน้าจะพยายามผ่านให้ได้จริงแล้วนะครับอันนี้เป็นการเหมือน sample หาวิธีการอะไรอย่างไง จริงๆเป็นข้ออ้างเพราะว่าเล่นไม่ผ่าน เอาละครับพบกันคลิปหน้าครับคราวนี้จะเอาจริงแล้วนะครับเป้าหมายต่อไปคือเล่นให้ผ่านแล้วครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าจ้องตามมากเดี๋ยวตาแดง เทียนมีมี จะดับแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย